ถ้าคุณอยากให้คนหมดใจเนี่ยกลับมาโหยหาคุณจำไว้ว่าต้องสร้างความประทับใจแรกเจอให้ได้ครับมี3อย่างที่คนมักประทับใจคุณ ที่คนทั่วไปเขาไม่รู้มีอะไรบ้าง1ครับรองเท้าที่ขาวสะอาดหรือรองเท้าใหม่ครับ คุณสังเกตดูนะครับตัวของพวกเราเองก็เช่นเดียวกันเวลาเราเจอคนเนี่ยคนเรามักจะมองรองเท้าก่อนเวลาเจอใครเนี่ยเราไม่กล้ามองหัวจรดเท้าไงแต่เรามักจะสังเกตรองเท้าเขาก่อน โดยธรรมชาติ2ครับถ้าเราเจอเขานะครับสิ่งแรกที่เราต้องทำคือการชื่นชมในสิ่งที่เขาภูมิ first impression อีกอย่างคือการมีกลิ่นหอม ความรักคือการต่อสัญญาความรู้สึกอยากกันวันต่อวัน เพราะเนี่ย จำไว้ครับว่าความประทับใจแรกเจอของทุกๆวันเป็นสิ่งที่ทำให้คนโหยหาคุณ มากที่สุด ถ้าคุณต้องการให้แฟนคลั่งรักครูคมเคยสอนไว้ในคอร์สจิตวิทยาสายมืดกับความรักครับราคาเต็ม 8,900 บาทถ้าใครสมัครในคลิปนี้นะครับจะแถม 13 จิตวิทยาชนะเกมรักราคา 3,900 รวมถึง 37 เคล็ดลับพูดให้คนประทับใจราคา 3,900 นะครับรวมถึง 39 จิตวิทยาต่อรองชนะมือที่ 3 ราคา 3,900 มูลค่าทั้ง 4 คอร์สเนี่ย 19,600 บาทถ้าใครซื้อในคลิปนี้นะครับโปรพิเศษเพียง 990 บาทเท่านั้นใครสนใจก็ capture คลิปนี้แจ้งทีมงานได้ที่ LINE แอดสิทธิพิเศษเหลือเพียง 5 ท่านสุดท้ายเท่านั้นครับ